ถ้ากดถ้ากด Q แล้วมันจะมีกังหันลมขึ้นมาอ่าให้เราไปกังหันลม
เดี๋ยวนะ เราเรากระโดดไปตรงนั้นได้ป่าวะแป๊บนึงนะ อู้
ได้ดิมีได้ยังไงก็ได้
เอ้ยอย่าอย่าอย่ากระโดดตามที่ว่าทำเมื่อกี้นะ
ทำไมทำไม
มันมันเป็น skill มันเป็น skill
อ๋ออ๋อคือคนปกติจะไม่ถึงใช่ไหม
ถ้ามาที่จะทำได้ ตายแน่นอน
เออเหมือนเหมือนเหมือนกับเหมือนกับนิกมีกระโดดสูงแล้วนิกกิ้งอ่ะแล้วบาสโดดตามอ่ะบาสไม่มีกิ้งอ่ะบาสก็แอก
<laughs> โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ยพิว
อุ้ย
เมื่อกี้พิวมีการ
นึกว่าเดินผ่านได้
เมื่อกี้พิวมีการเล็งนิดนึง
อ้าว
เฮ้ย เอ้าชิบหาย เผลอกดเข้าไปในไหนวะเนี่ย
สบายแล้ว
แป๊บนึงนะ แล้วเราจะกระโดดจากตรงไหนได้บ้าง นี่
หาทางเอา
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันอ๋ออันนี้มันถึงอันนี้มันถึง
ถึงแบล stamina เราถึงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เช็ค stamina แล้วมันถึงใช่ไหม
ถึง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 แต่ต้องกะให้ดีอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ต้องกะ
กี่คนวะเนี่ยก่อกันเต็มไปหมดเลยอ่ะเชิญแล้วกัน
<laughs>
คอยอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เป็นละครลิงเลย
ไอ้เหี้ยก่อกันเป็นลิงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย stamina จะหมดแล้ว หมด
ไม่เธอต้องกะกะให้แบบเอาไอ้เหี้ยนั่นแม่งหยุดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ลงตามมา
นั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปเลยไปเลย
หุยโอ้โหยมันถึงก็แล้ว มันจะถึงได้ยังไงมันสูงมากเลยนะ
ไม่ได้
ถ้าเกาะแม่งอย่างฮา <laughs>
อ่าเนี่ยบาสได้แล้ว
เฮ้ย ขี้โกง
ไม่มันต้อง timing ตอนที่มันเลื่อนลงมาพอพอดีกันด้วย
เออเราว่าเราไม่พอดีว่ะ เราว่าเราไม่พอดี
ต้องรอเลยเนี่ยอันนี้น่าจะได้
กลับ อ้าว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 
อ่านี่ได้ละ
อุ้ยตายแล้วว่ะเรายังไม่ได้เลย
อะไรเดี๋ยวคอยคอยดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่ข้างบน
ไม่เอา
คอยคอยมือใหม่ปากกัว
เฮ้ย
คุณพิวแล้วคุณโรส
บ้าปะเนี่ย ใครมันจะไปโดดถึง
ถึงกะดี
ใคร ใครมันจะไปโดดถึง โอ้โหโอ้โหมันสูงแบบ มันมันมัน
ๆวิวสวยจริงๆ
มันไม่ต้องใช้ skill จริงๆหรอ
บ้ามึงว่ากลางคืนก็ไม่ต้องใช้ครับไม่ต้องใช้
ว่าจะเช้าก่อนหรือเปล่า
ใช้การกะเอาครับกะให้กะกะว่าเกาะเกาะอันเล็กแล้วอ่ะแล้วแล้วอันใหญ่มันมาพอดีก็รีบกระโดดข้ามไปเลย
อ๋อ อุ๊ย
อู้ military airdrop
โอ้โหย อันใหญ่มันมาพอดีอะไรวะ มัน มันไม่มีความพอดีกันเลยอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อบอกแต่เข้าใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันก็ยังสูงอยู่ดี สูงเกิน
เฮ้ย
สูงเกิน
เรามาดูกันป้าว่ามันจะกลางคืนก่อนว่า
โอ้ย พิว พิวอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ยัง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 
ตะวันลับขอบฟ้า
พิวอยู่ข้างล่างก่อนนะ
เช้า
เฮ้ยขึ้นได้แล้ว
เอเรื่องผมใช่ไหม
เหงาแง่
เฮ้ย
ตะวันลับขอบฟ้า
เฮ้ย เหล่าเทเลทับบี้
เทเลทับบี้บอกลา
เออบอกละ พี่นิกเลียนแบบในคลิปเราอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะมันเสียงอะไรของมันวะเสียงเหมือนคนแบบ
<laughs>
อู้
เสียงเสียง ใช่ครับเสียงเสียงเขาส่งสัญญาณก่อนกลางคืนครับหนึ่งชั่วโมง
เฮ้ยเสียงมันน่ากลัวมาก
เขาบอกว่าพวกมึงกลับบ้านกันได้แล้ว
นั่นก็เสียงไซเรน
เสียงโคตรน่ากลัว
จะมืดแล้ว
เสียงเหมือนแบบเหมือนกลุ่มผู้ติดเชื้อกำลังแบบโห่ร้อง
โหยหวน
เฮ้ย
เฮ้ยเราเราเราต้องไปยังไงต่อเอาพิวล่วง
โอ้เลย ขึ้นไป
งงว่าเราเราต้องไปตรงไหนต่อ
ปีนขึ้นปีน
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วพิวต้องข้ามมาอีกด้านหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มันหาหาแบบหาไม้เกาะขึ้นมาได้เลย
เออ
เนี่ยกระโดดขึ้นมาได้เลย
กระโดดบันไดอย่างเงี้ยนะเฮ้ย
สังเกต สังเกตดีๆสังเกตดี
นี่นี่นี่มันมีบันไดขึ้นมีบันไดขึ้น
ๆเอาว่ะอย่างน้อยก็ถึงก่อนกลางคืนว่ะ
โอ้ยไม่คืออยากรู้ว่าเราไอ้วอลไทน์มันถึงมันถึงตรงนั้นปะ
โอ้โห
ถึงถึงตีนตรงนี้วะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ต้องไม่ต้องวอลันไทน์อ่ะ
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
เฮ้ยแต่ไอตัวไอซอมบี้ปกติจะถึงเหรอวะไม่รู้อ่ะ
มันสูงอยู่นะ
ผีทุกตัวแม่งปีนแบบโคตรโหด
ไอ
เนี่ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพิวพิวกับโรสก็ต้องไปเปิดแบบเนี้ยครับคือ save point ตอนเล่นเองอะนะ
นี่ปลาบัวได้ห้าร้อยเลยเหรอ
อ๋อ อุ้ยเสียงมันน่ากลัวมากเลย
โคตรดี
เสียงข้างล่างแม่งโคตรน่ากลัว
นี่แหละเดี๋ยวเราจะต้อง
โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะเราเราเราจะลงมันมีทางให้โดดลงแบบ safe safe ป่ะ
มีเชือกครับ
เชือกเหรอ ไหนวะ อ๋อ
มีคนบอก I'm bleeding อ่ะ
ใครวะ
น่าอันไหนสีฟ้าเห็นแล้ว
อุ้ยทุกคนอยู่ข้างล่างหมดเลย
เออโบเตอร์โบเตอร์
เฮ้ยกดเพิ่มกดผิดอุ้ยเกือบเกือบอ้า
ไอ้โบเตอร์โบเตอร์นี่นี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเราล่วง
ไปช่วยโรสได้เลยโมเตอร์ตายแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
โบเตอร์โบเตอร์
เราล่วงลงมา
โมเตอร์ตายแล้ว
อุ้ยเสียงแบบเสียงโคตรน่ากลัว
พิวพิวนี่ไม่ว่าจะ Deep Rock หรือเกมนี้ก็ชุบเร็วตลอดเลยวะ
<laughs>
เออ ชุบอีกเยอะเลยผิวไม่ต้องห่วง
กำลังไอ้นี่อยู่ส่องไอ้นี่อยู่ไงส่องแมปอยู่
พิว พิวน่าจะต้องชุบ
ก็เลยอยู่ตรงนั้นพอดี
น่าจะต้องชุบเราอีกเยอะอะ
ไอ้นี่นี่ลงมาเก็บโบเตอร์ด้วยตรงเนี้ย
<laughs> แป๊บนึงนะหาที่ลงดีๆก่อนแม่งเมื่อกี้ตกลงมาตาย โคตรเวน
เรามาเก็บโปสเตอร์ตรงนี้ด้วยที่มันเป็นรูป trophy อ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ อุ้ยกูด
อ๋อเนี่ยเหรอ
มันมีดีอย่างไร
มัน
มันมีดีอะไร
ก็คือยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรแต่เก็บ
แต่นิกคิดว่าน่าจะเอาไว้คราฟของดีๆได้อะ
อุ้ย มืดมากเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยถีบแม่งเลย
อ๋อพิวกับโรสต้อง
ถีบ เอ้
ดูดีๆ
ย เอ้
เพราะว่ากลาง
ย
กลางคืนน่ะเราจะอยู่ได้ไม่ตลอด
อุ้ย พัง หรอ
เห็นเห็นแถบหัวกะโหลกข้างบนไหม
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเออ ใช่ใช่จริงด้วย จริงด้วย
อ่า คือถ้ามันจะลดลงเรื่อยๆครับแล้วถ้ามันจะหมดอ่ะเราต้องเข้าถ้าเราถ้าเราเข้าหาแสงอ่ะแสงที่เป็นแสงปกติอ่ะครับกะโหลกจะไม่ลดแต่ถ้าเราอยากจะให้มันเพิ่มเราต้องเข้าหาแสง
อุ้ย อ้ออ้อ
ยู วี
อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค โอเค อ๋อ มี มีที่ชาร์จอยู่แถวนี้
นี่ตรงนี้นะ
โอเค โอเค ขอบคุณแก๊บ
เราจะไปไหนกันต่ออ่ะ
เออ ค่อยดีหน่อย อุ้ย
ข้างในมันมีกล่องให้รู้
โอ๊ย กดผิด
โอ้โห
กดเข้าไปเฉยเลย
อ่ะโชคดี bye bye
โคตรเชี่ยวเลยอ่ะ กดผิดอ่ะ
คุณล่อให้ครับ
มัน มันกระโดดเข้าไป
กันกดตีแล้วมันกดเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เข้ามาเลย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 
เอาเหรอ มัน มันจะไม่
มันมันต้องเข้ามานะเพราะมันไม่งั้นมันไม่หมด
มัน มันสับสนวุ่นวายเหลือเกิน
ไอ้ก็คือถ้าเล่นคนเดียวจะไม่ได้เจอประสบการณ์แบบนี้แน่นอน
<laughs>
อะไรเกมตลก
คุณเล่นคนเดียวทำอย่างนี้ไม่ได้
แต่มันไม่
นี่ไม่ใช่คือคือนิกเล่นกับบาสอ่ะก็ช่วยกัน stealth ฆ่าทั้งห้องไง ไอ้เหี้ยมากับโรสเหี้ยฟันแหลกบู
<laughs>
เออ
เยอะ
แต่ต้องรู้
คือกูมากูมากับบาสก็แบบหักคอคนละตัวสองตัวไปเรื่อยชั้นบนลงล่าง
เฮ้ย มันจะสนุกอะไรแบบนั้นน่ะ
โอ้โห
แบบนั้นมันไม่หนุกหรอก
เอ่อ loot search ศพให้หมดนะเพราะว่าผีมันให้ trophy ไปอัปเกรด
อ๋อ โอเค
ไปละ
โอ้แต่
ไหนคือเพดานแตกวะ ไหนคือเพดานแตก วายวายอ๋อ
นี่ไง
เนี่ยเหรอ ทำไมมันมีซอมบี้ ไหลออกมา <laughs> ทำไมมันมี
ทุกคนลุมกระทืบมันตกไปแล้ว
ทำไมมันมีซอมบี้ไหล โอ้โห ใครจะเห็นวันนี้
น้องเห็นไง
สุดยอด
ไอ้เหี้ยมีหกตาไม่มีใครช่วย
สายฟาร์ม
สุโกย
เฮ้ยรถ
หืม
เจด เข้ามาในห้องเจอเจดแล้วก็มาเหี้ย
ไหน
เจอเจด ฟิวต้องเล่นภาค
เฮ้ย เอ
ฟิวต้องเล่นภาคหนึ่ง
อ เออ ใช่ใช่ นี่มัน
เฮ้ยเออว่ะ
Easter egg
ใช่เจดกับมาเหี้ย
สุดยอด
คืออะไรตัวละครเนี่ยเหรอ
Dead Unicorn Attack
ใช่เขาก็เขาเป็นตัวละครของภาคหนึ่งครับผมฟิวต้องไปเล่นถึงจะรู้จัก
เฮ้ยตรงนี้มี artifact collectible
เอาตรงนี้เลยเราจะได้รอบวกพร้อมกันเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะลองดูนิกจะไปหักคอมันสักคนได้ไหม
อ๋อไอไอบ้านี่มันส่งสัญญาณ
อ๋อมันเรียกพวกเหรอ
ใช่
อุ้ยโหของหายแล้ว
สวยพิว ไอซีเข้าใจละ
ตายเออไม่ทันแล้ว
ไม่ลดหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ไอเนี่ยคือคนนี้เราช่วย
เลือดไม่ลดเลย
แม่ง เงินที่หายแม่งไม่ได้ของแล้วล่ะ
ไม่มีใครไม่ได้ของ ไอ้เหี้ยเอ้ยอดของแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ลุมลุมลุมตีลูกใหญ่เลยสัตว์เอ้ย ไม่ใช่อะไรจะไปแช่น้ำอุ่น อยู่ข้างนอกน้ำอุ่นจะหมด
อ๋อ มันมีน้ำอุ่นฟรี
อ่า
เข้าใจละนึงนะ พิว พิวเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะเต้วหรือเราจะฆ่าเอาบาส เต้วก่อนแล้วกันเต้วแตกก็ค่อยฆ่า
อยู่ฝั่งขวา
อ๋ออ๋อโอเค โอเค เมื่อกี้มันไม่ขึ้น นานนี้
โอ้เดือ
เอาไว้
อุ้ยมันมันเริ่มเริ่มแล้วใช่ปะ
stealth stealth เลย
ทำไมคิดถึง จี ที เอฟ โอเลย
ใช่
<laughs>
เห็นพวกนี้
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
เออ
ตอน
เฮ้ยแต่ตอน stealth kill นี่แหละก็ได้อยู่
ถ้าเต้วคิวก็สนุก
กดผิด โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปกดเตะ
เฮ้ยเหมือนกูเลยกูก็เคยย่องไปอย่างดีเฮียเตะแม่งตื่น <laughs> โคตรห่วยอ่ะ
E กับ F มันไม่ใช่
ตกใจหมด วิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยคน pick lock อ่ะไป pick lock ห้อง chemical ดิ
ใครใครใคร
เนี่ยมานี่ดิ
ใครวะ ใครคือคนพลิกล็อก
มาตัวตัว C cat อ่ะไอตัว A อ่ะ
ตัวเอคือใครวะ
มึงอะไร
<laughs> อะไรวะ
อ่ะเร็วเร็วมาทางนี้
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแสงหมดจะมีปัญหา
เออให้ไวให้ไว
นี่หรอ นี่หรอ
อ่ะพี่ส่วนพิวก็ไปทุบคริสตัลในห้องนั้นอ่ะ
หุยหุยเจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่มี pick lock กับทุบคริสตัล
เออ เห็นก็เห็นบอกเห็นบ่นกระจอกนี่คนจริงก็เปิดให้หน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
นี่พิวพิวแค่นี้ก่อน
โอ้ยได้แล้วว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะ
เหรียญแล้วมันประโยชน์แค่ไหนอะ
อ่า อะไรนะ
เหรียญมันคือเหมือน decoy ปะ
ไม่เหรียญ
ดีคอย
หืม
ใช่ นี่เปิดได้เลย ประตู
มาดูโรสโวยวาย
เอ้ยทำไมเรายัง F ไม่ได้อีกแล้ววะ What the heck
มันด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
<laughs> นึกว่าให้เสียบ
โคตรกากอ่ะ
มันมี ทำไมไอ้รอบแรกที่มามันเจอวอลันไทน์วะ
อุ้ยตรงไหน
อยู่ข้างล่างก็ได้
มึงแง้มลิฟต์แล้วเหรอ
ใช่
มึงลงไปแล้วเหรอ
ลง
ลงมาแล้ว
นี่
แล้ว
เอ้า
นี่ stream ให้ดูหน่อย
พวกเราโชคดีอะดิบาสไอ้เหี้ย
อุ้ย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 มันมันเด้งมันเด้งตัวมันเด้ง
เหี้ยโชคดีเกินไอ้สัตว์ตีแตก
อ๋อคือตีแตกกันเพราะวอลไทน์เหรอ
โอ้โหโรสสามตัวตายคาลิฟกับพี่ติ๊กอะ
ใช่มันมีครั้งแรกที่มาเจอวอลันไทน์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิวระวังข้างหลังพิว
มาสามตัว เน่าคาลิฟ
โหยตรงนี้ใกล้มากใกล้มาก
นี่ stream หน่อยแหลกอยู่
อ่าตอนนี้ยังไม่หลับ <coughs>
โอ้โหหัวขาด
เฮ้ยอ้าวลุกแล้วลุกแล้วผีลุกผีลุก
เฮ้ยทำไมมันยัง take down ไม่ได้วะเนี่ย อ่ะ
บางทีต้องบางทีต้องกดรัวๆมันมึนๆ
ไอไอไอตัวนี้มัน take down ไม่ได้
หมดหมดหมดกลางคืนแล้วเด็ก
นี่นี่นี่อยู่
อ๋อต้อง take
เช้าแล้ว
ด้านนี้นะอ่ะ medium หรือก็ hard มีอ่าเนี่ยสองสองกล่องไอ้กล่องในห้องสารเคมีคือ hard กล่องไอ้กล่องยาเนี่ยคือ
ไหน
medium ประตู
อ่ะเดี๋ยวเคาะอันนี้ให้เคาะคริสตัลให้
กล่อง
<laughs> เมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบาส
ดูไม่ออกกันไหน
เดี๋ยว อะไรเหรอ
เออ กู เออไม่มีไม่ไม่มีอะไร
เกิดอะไรขึ้น
กูว่ากูรู้อะไรบางอย่างละ ลองดูก่อนว่าทฤษฎีกูเป็นจริงอะ
Immunity low ได้แล้วได้แล้วกล่อง hard
ออกมาก่อนนะรีบ
เอาเอาเอาครับเอาแล้วเหรอ
เอครบ immunity
ไปกันดีกว่าทุกคน
ไม่เข้าเอ่อกลับขึ้นไปก่อน เจอกัน
เฮ้ย Volatile what the fuck
เฮ้ยคนละตาย ตาย กูตาย
Oh my god Oh shit
หนีไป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 
อ้า อ้า
Fuck.
มันเปิดออกยากไงวะประตูนี้
เออมันดูแบบ ทำไมมันดูน่ากลัวจังตรงนี้
มันมันหลุดอ่ะ ไม่ไม่ไม่มันหลุดมันมันขึ้น F ให้กดช้าเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ยมีมีกรีดอยู่นะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคอ๋อเออว่ะจริงด้วย
ใครจะเข้าไปลองหักคอยกรีดได้เลย
อะไรมา
พิวอยากลองเปล่า
อ่ะ
<laughs> กูโบยไว้ก่อน
กำลังเลย
ไม่ได้ให้น้องนะแต่คือไม่อยากเข้าไปเอง
<laughs> กูโบยไว้ก่อน อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ่ะมันลุก
ไม่กล้าโดดเลยอ่ะ มันจะได้ยินเสียงปะวะ
โดดได้ยินแน่นอนครับ
โอ้ไม่ทันนิดเดียวเองนะ
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เฮ้ยไปไปช่วยพิวกันปะ
ตีเลยก่อนมันจะแหกปากร้อง
เฮ้ยอ่ะ
F มันปุ่ม F หายพอดีเมื่อกี้
เอ้ยอ่ะไม่เป็นไรเรามีสามตีน
<laughs> พิว แนะแนะนำว่าพอพิวเข้าข้างหลังมาแล้วอะครับ กดตัว F รัวๆ จิ๊ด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 เลยอะเพราะเพราะบางทีมันชอบมามาหายหาย
เรามีสามอุ้ยสามตีน
ที่ผมวิ่งเยอะไปปะ
เฮ้ยเฮ้ย
พิวต้องคอยดู stamina ด้วยบางทีอะ
เออ
แล้วก็แล้วก็วิ่งวิ่งระวังอย่าวิ่งเพราะว่าวิ่งแล้วมันจะตื่น เน้นย่อง
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
เฮ้ยใครมัน
เดี๋ยวครั้งหน้ากด
เฮ้ยโดน
F ใส่กลางอากาศ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึง
นะครับ
กระเด็นกระดอน
เหมือนว่าเหมือนว่าเราต้องอยู่ที่พื้นเท่านั้นพี่ลองละ
อ๋อโอเคเมื่อกี้ตรงมาแล้วมันก็ให้กดแล้วก็หายเรียบร้อยเลย
โอ้หัวลอยอีกแล้ว
อ่านี่ห้องสารเคมี
ห้องสารเคมี
โอเคแล้วถ้าเข้าแล้วบอกเดี๋ยวไปเคาะอันนี้ให้
โอเคขอบคุณครับ
ตอนที่แล้วไม่ได้ดู
เอาเอาเลยไหมเอาเลยไหม
ได้ได้
ออกมาเข้าเลย
โอเคงั้นไปแล้วนะอุ้ยเชี่ย
มีดมันเคาะได้จริง
ไม่ต้องกด F รัวๆครับต้องกด F มันจะเข้าท่าพิว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เต็มเลย
อุ้ยโอ้โห my god เราที่เราตีกันไปยับยับนี่มันไม่ได้ยินกันเหรอ
มันไม่ดีมันโง่
<laughs> คนโง่เลยแป๊บนึงนะงั้นเราต้องค่อยๆย่องไปย่อง
เข้าเลยเข้าเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยมีคนเปิดมีคนเปิดเดี๋ยวเราจะปิดเองอุ้ย
เรียรถจริงๆอ่ะคนเปิดดีกว่านะเปิดแล้วก็หนี
<laughs> ไปตาย
เฮ้ย
คือปิดก็รับเคราะห์
เฮ้ยมีข้างหลังระวัง
เต็มที่เต็มที่
อุ้ยเรามีสามตีนเรามีสี่ตีน
ตามสบาย
ว้าเรามีตีนเยอะโอ้โหกระเด็น
เฮ้ยถังแก๊สถังแก๊สถังแก๊สหนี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 
อ้า
เรียบร้อย
อ้าเกิดอะไรขึ้นไปไปตีโดนถังเหรอ
ใช่ใช่ตีโดนถัง
เอาเวรกรรม
แต่ชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคโอเค
ขอโทษพิวขอโทษ
<laughs>
ผมโดนจับอยู่ด้วยเมื่อกี้
ฆาตกรรมอ่ะนี่
อ๋อ
นี่มันคือฆาตกรรม
พิว พิวปิวเลยอะ
<laughs>
คือกูเห็นแบบพิวปิวแบบปิวอีกทีแบบตัวแอนเลยอะ
โคตรเชี่ยพูดโอ้โหข้างหน้านี่
ขอให้สนุกนะครับ
ซอมบี้นักชีวะ ซอมบี้นักชีวะ <laughs> มันมันเยอะอ่ะมันเยอะ ฟาด ฟาด เอาให้กระเด็นกระดอ
สองคนนั้นไม่โดน chase เลยเหรอเราอุตส่าห์ไปเพิ่ม chase เอาไว้
เฮ้ยระวังนะมันมีตัว Howler อยู่ข้างหน้า
เอาเลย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 ปลุกมัน
ยังไม่โดนนะ มันวิ่งหาพี่นิกปะ
ปลุกมันแล้วก็วิ่งมาเลยวิ่งมานี่
เออวิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ย จะดีเหรอ
เออเอา chase point เอา chase point
เฮ้ย อ๋อแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในใช่ไหม
จริง เออวิ่งเออปลุกปลุกปลุกน่ะให้มันกรี๊ดให้มันกรี๊ด
เฮ้ยตกใจ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ซอมบี้เยอะ เรา stamina หมดด้วยประเด็น
หมายความว่า
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
ใช่ต้องฆ่าหมด
ต้องฆ่าให้หมด
ต้องต้องเคลียร์ Howler ก่อน
โอ้ my god Chase start
พี่แต่
แล้วทำไม chase
อีกแล้วไอ้เวน chase
ทำไม
บอก
start อะไร
chase ยังสตาร์ท
เลยนะ
อีกวะ
เดียว
เออทำไมส
ใช่ใช่ไม่เป็นไร อี เอ็กซ์ พี เยอะ กูฆ่าทั้งแบบนี้แหละ
แต่ <laughs> สรุปจะเอาจริงๆใช่ไหม
เอาไม่ไง
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่คือมันไม่จำเป็นต้องให้มี chase แล้วมึงได้ อี พี เยอะเว้ย
อุ้ย มันจะตีโดนอีก
อ้าว เชสไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นเหรอ ไอ้อันเนี้ยสามครึ่งแล้วนะ
พี่นิกไม่ฮิวหน่อยพี่
ไอ้วอลไทมา Volatile มา
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ออกมาข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้นี้
ว้าว nice
เพราะว่ามันสามไงรู้แล้วว่าทำไมเราไม่เจอวอลไทเพราะว่ามันไม่สาม
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเค
เออเนี่ยวอลทาย
รู้แล้วจะเจอคือต้องสาม
นี่
ใช่เนี่ยวอลทาย ของจริงเลย
เสียงน่ากลัวมาก เฮ้ย ระวังนะว่าละทายวิ่งไปตามตามใครอ่ะ
โอเคเห็นแหละอยู่นี่
ตามพิว ตามพิว
อุ้ยตบแรงจัง
พิ ว อุ้ยมันกระโดดอย่างรวดเร็ว เฮ้ยบาสบาสทำอะไรมันตายเลยอ่ะ
ตายเหรอ
เราเราเห็นตัวมันยุ่ยเลยอ่ะ
ยัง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 ไม่ตายบอก
อ๋อไม่มันมันแค่ล่วงไปเฉยโอเค ตอนแรกเราเห็นตัวมันยุ่ยยุ่ย
ผีต้องต้องต้องล็อกพิษใช่ไหม
เราฆ่ามันได้ปะ
สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
ต้อง
work แม่งตีไม่เข้า
บาสบาส
โอเคตีเขา
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวโอ้โหวิ่งเข้ามาถึงนี่
มันตีไม่เข้า เอออย่าให้มันออกไปอย่าให้มันออกไป
ได้เหรอไม่แต่เราก็ตีมันไม่ได้อยู่ดีอะบาส
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่นี่
พี่นิกรออีกแป๊บหนึ่งได้ปะ ผมไล่นะผมว่า
บล็อกบล็อกมันไว้ body block เออเออ
ได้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 อ๋ออันนี้คือเลือดมันลดเรื่อยๆเหรอ
เปล่ามันสักพักนึงมันจะไม่ตายเอ้ยหรือว่ามันตายไม่ตายกัน
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
ผมไม่ได้พี่นิกแป๊บนึง
อ๋อนี่คือพิวพยายามไป <laughs> พยายามไปไขอยู่
ขอบใจมากพิว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
<laughs> กำลังไปกำลังไปครับ
ผมไม่ได้แล้วอะมันมันสปอนน่าเกลียดมากเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
พิวพิว พี่เองพี่เองพี่เอง
พี่
มาลุมตีนแล้วมาลุมตีนแล้ว
เซียนล็อกต้องการเซียนล็อกเซียนล็อกพิก
มาช่วยลุมตีน
มีเดียมเอ้ยไม่ไม่พี่จัดการให้แป๊บเดียว เสร็จแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ยโอเคครับขอบคุณครับ
ก่อนละ
ไปด้วยอ๋อเออมีถังขยะจริงด้วย ป้าบ โอ้โหย
เออ
กงโค้งเลยเดียว
Sunday Shoe
เออรองเท้าแบบชื่อโง่มากด้วย
คืออย่าง
Lock Lock from the other side
It's locked from the other side
มีเพลงนั้นด้วยเหรอ
<laughs> ก็นี่ไง ของอเดล
กูว่าไม่ใช่
So far so good โอ้ย
โอ้โหมัน
โอ้ยคนละตัวสองตัวเลยเดียว
Thank you thank you
เฮ้ยแต่ว่าไอ้สาม
ไม่ได้
ตอนเป๊ะ
สามตัวนี้มันติดกันน่ะมันไม่น่าจะได้นะเราว่า
เนี่ยต้องเราก็สามคนดิ
เออสามสามเบ้าสามเบ้าล็อกเลยสามตัว
สองคน
แต่ละหนึ่ง
คนละตัวคนละตัว เฮ้ยแป๊บนึงอีกตัวนึงยังไม่ได้ล็อก โอ้ได้แล้วได้แล้ว
สวย
เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้
อืม วาย alert ไปแล้วเหรอ
แม่งเลยสัตว์
โอ้ยลุมตีน ลุมตีน
เออกูโดนไฟฟ้ากูโดนไฟฟ้า
<laughs> จะโดนเพื่อนด้วยกันเองกันละเฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมใช้เห็ดด้วยนะมันน่าจะเริ่มหมดกันแล้วอะ
โอเคได้ได้ได้ อุ้ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
เต่านี่เอง
<laughs> มันดูไม่ค่อยดีเลยมันดูไม่เท่เลย
อ่าเปิดประตูต่อ
โอ้โหย
โอ้ฟุ้งกระจายเต็มไปหมดเลย
<laughs>
หมายหมายถึงเห็ดใช่ไหม
เหมือนสูบเนื้อ
ใช่ ไม่ได้
นิกผ่านเลยอ่ะนิกนิกนิกเดินย่องผ่านมาหมดเลยอ่ะ
โอเคโอเค
ขี้เกียจตีแล้ว
อุ้ยอย่าลืมเก็บเห็ดด้านซ้าย
ใช่คว้ามาแล้ว
มีสองลูกสองลูก
ระวังโดนจับนะโรสเก็บเห็ด
ผิดกฎหมาย
โอ้อย่างเยอะ เฮ้ยไม่สองตัว
อุ้ยลงมีสี่ตีน
อ่ะพัง
ถีบ
มีเห็ดอยู่บนบันได
คุณครับ อุ้ยสูบก่อนสูบสูบ
ไม่ใช่อะไรหรอกคือเปลืองชรูมอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยเหมือนเสพยาจริงๆอ่ะตลกว่ะ
<laughs> ดูดเนื้อ
กูเห็นวาใช้แล้วตลกที่หาย เฮ้ยเฮ้ยยูวียูวีอ้าวกูมียูวี
จริงปะ
กูกลับไปตีพวกมึงได้นะเนี่ย
เฮ้ยกูด
เฮ้ยนี่